ฮะเดี๋ยว อ๋อยังอยู่โอเคนึกว่าโดนจับ โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้ แล้ว จะยืนวันนี้เรากลับอีกแล้วนะครับในแมปอะไรนะ ที่พักพิงลับนะครับตอนนี้ผมเล่นโหมดหาเยอะ หาเก็บเนอะ ผมไม่ได้อยู่กับเนลินนะครับ เพราะวันนี้เพราะว่าไม่ได้ไปแล้วผมมันดึกมากแล้วก็เลยผมพาคนเดียว ไม่อยากกินหนูเลยหมอดื้อโจแอปเปิลเฮ้ยเจ้าแคนแนปด้วยนะ แคนแนป แคนแนป ผมอยู่ตัวนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวนะทำไมมันเป็นสีขาว มันเป็นสีขาวอ่ะ ปกติเราต้องเห็นไม่ใช่เหรอ ปกติคือเราต้องเห็นนะ ใช่ว่าเราไม่เห็น ไม่ใช่ว่าคือเราไม่เห็นเฮ้ยทุกคนปกติมัน จะมีแสงที่มันขึ้นนะแต่ทำไมไม่มี แปลกดี เนี่ยเห็นไหมทำไมไม่มีปกติมันจะมีแสงส้มๆขึ้นมาแต่ไม่มี โอเคเราไปเรื่อยๆก็จะไปรอลง password เอ้ย password นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อฉันเคยเห็นอยู่เขาพิมพ์อย่างนี้1 1แล้วก็7อ่ะเปิดแล้ว ไม่มีอะไรแต่ว่ามีขนมชิปอยู่ มันหรือไม่ก็ขนมเล เฮ้ยคอโซ่อยู่ตรงนั้น นักเก็ตเหรอนักเก็ตวันนี้พี่มาได้ไงพี่ขี้โกงไม่ได้ขี้โกงซะหน่อยฉันแค่มาทางลัดมาทางลัดพี่ก็ขี้โกงสิ ฉันไม่ได้โกง เนี่ยเห็นไหมปกติมันต้องเห็นนะ ปกติต้องเห็นอีส้มๆนะแสงส้มๆมันแต่ทำไมมันหายไปไหน หาละ หาละ หาละโอ้ โคตรตลกเลย เพราะส่วนใหญ่จะให้โอเคเราเจอไปอีกคนหนึ่ง เวลาก็จะหมดแล้วนี่ช่วงนี้จะไป ผมเดินไม่ได้ผมจะบอกผมถือว่าผมลงรู โอเคผมไม่ต่ำแล้วกัน เย่ หมดแล้ว โอเค คือผมต้องไปซ่อนก่อนนะ คือผมแจกขนมตัวสวยอยู่ อัพชึบ นะชึบผมเกือบได้ตัวสุดท้ายแล้ว อยู่ดีๆก็เป็นเนี่ยทำไมตอนเป็นอันนะทำไมตอนเป็นคนแบบไอ้นั่นนะ เดี๋ยว ได้ไงวะ หาเพื่อน แต่ไม่เป็นไรทุกคนอยู่ แต่เบิ้ลบัก เออเจ็บ มีใครอยู่เปล่า เฮ้ยนักเก็ตนักเก็ตนักเก็ต มานี่เอ้ยโดนแล้ว เฮ้ย มีคนซ่อนอยู่บนนั้น เอ้ยตก โอเคต้องไปเก็บเอา ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ย อีนี่ เดี๋ยวขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ยออกเพื่อนตกใจ แล้วไปตรงโน้นสิ ไม่มี ก็ไปตรงนี้ เวลามาทางนี้ มันไม่มีนะตรงนี้ ทุกคนเห็นใครเห็นบ้าง เออลองไปดูข้างบนสิเออนี่เพื่อนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีไหมไม่มี เขาน่าจะอยู่ข้างบนกัน ปกติเขาชอบมาแอบข้างบน แอบข้างบนเนียนๆ เอ้ยตก ทุกคนรู้เปล่าว่าถ้าเกิดเราขึ้นตรงนี้เราต้องกดชะลอด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ เกือบ นี่ยังไง แต่ละคนเยอะ โอเค แล้ว พอเราถึงแล้วก็เราก็กดชะลอออก ไม่รู้สึกว่ามีใครมาซ่อนตรงนี้ Do you speak English? เออจะตก มีใครซ่อนอยู่นี้หรือเปล่า Password Password 1 1 7 โอเค 0โอเคไม่มี เฮ้ย ทุกคนเคยเห็นบ้างช่วยดู ฮึบ เฮ้ยนักเก็ตนักเก็ต นักเก็ต นักเก็ตอีนักเก็ตนักเก็ตเอ้ย วัดดิ ให้ไปไหนวะ ทุกคนเคยเห็นว่านักเก็ตไปไหน นักเก็ตไม่อยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะ โอเค โคตรง่ายเลย เก็บได้เฉยเฮ้ยชื่อว่าซิปเลยนะในอะไรนะ FPE อ่ะทุกคนเคยรู้หรือเปล่า ซิปเป็นมันเป็นชื่อจากวิดีโอสักหนึ่งอ่ะที่มันเป็นนี้ This is a มีใครอยู่นี่ปะ ไม่มี เอ๊ะหรือไม่มี ไม่มี ไม่ผิด ฉันไม่ชอบหมาจังเลย โอ้โอ้โอ้เกือบตก ชุบ ปึ๊บไม่นะโอเคเราพักกินนี่ก่อน โอเคหมดละ กินแล้วโคตรอร่อยเลยทุกคน โคตรอร่อยเลย ต้นเหลืองนะ เพื่อนเข้าไปห้อง เพื่อนเข้าไปทำไม แครอทคืออะไร โอเคที่เดิมตรงนี้ <laughs> สบาย ฮ่าฮ่านายจับฉันไม่ได้หรอก Serious I'm serious โอ้โห โคตรเจ๋งเลยเพิ่งรู้ ทุกคนรู้หรือเปล่าทุกคนรู้หรือเปล่าว่าที่เขาเพิ่งปล่อยเกมมายังไม่มีโหมดไฮซีนะครับ มีแต่กรุ๊ป ที่มีเป็นช็อกโกแลตกับคัพเค้ก โจโซเหลืองโคตรอร่อย เอาลูกข้าวโพดนี่เป็นโจโซ เออดู เนี่ย เอา ก็บอกว่ามันจะบัก ทุกคนลองกินดูได้นะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่น บอกเลยว่า โดโซเหลืองโคตรอร่อย พูดจบยัง ยัง มาละ มากินฉันไม่ได้หรอก โอ้ไม่นะ ไม่นะ ครับจุดตีก่อน ทำเลยหล่นแล้วอ่ะ เอานี่ ของฉัน เต็มตัว โอเค ที่เดิม ผมไม่ได้อยู่ดูนะ หนักดิ โอ้ย นี่ครับ ครั้งที่แล้วผมเห็นซูชิกระโดดไปตรงนู้น ไม่แน่ใจว่าถึงเปล่า เออ เดี๋ยว มันจะกินละ ต้องรีบ เอ๊ะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้เงาเป็นไร อยู่ดีเงาก็บัก บักเกอร์ ละ เออโอเค พูดไปเลย อือฮึ มันเดินมาก ไม่มีอะไรก็เดินใหม่เลยเนี่ยบ้านนี้ ช่วงนี้ ไม่รู้ ว่า จะทำ ยังไง เออใช่ หมอ หมอปุ๊บ เอ้า มาละมาละ มาละใคร เนี่ย ติด ติด ไม่ติด เอางี้เสร็จละ โอเคเกิด มายะ ตามหาใครมาตลอดเลย โอเคเข้ามาข้างในนี้ จะออก เว้ย เช โอเค ควรจะไปละ อ้าวนี่เขาตามมาเนี่ย
อยากกิน จะกินแครอทไหมล่ะ เออ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม อ๋อเราชอบไก่ นี่แบบไก่ เออ โอ้ย มันคือไก่ดำคุณผู้ชม
เออแครอทมันขึ้นไปยืนได้ยังไง
เอากระทะไปพ่อเอากระทะไป
แล้วใครอยู่ตรงนี้บ้าง ว่านี่คือใคร ชื่อใครอะตรงนี้
เพราะว่าใส่เบียร์แบบเสียวไก่เลย
ผมโดนจับได้ไง ทุกคนเห็นเปล่าว่าผมโดนจับได้ไง
อืม เราเจออมยิ้ม กินของหวานก่อนแล้ว
เอาละ เอาละ ลำนี้เห็นผมปะ หนูขอไปเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บฉันจะเป็นตัวอะไร โอเค ว้าวว้าวว้าว ว้าว โรโบติกทิม
ไม่ระบายเลยหรอ
เป็นตัวอะไรดีนะ เป็นตัวอะไรดีนะ ไม่เอา โอเคตัวนี้แล้วกัน ต้นหอมหรือต้นกะเพรา
เฮ้ยทำไมพ่อมีรถขับโอ้ย
ใบกะเพราหรือต้น ทุกคนเคยดูทุกคน ผมจำชื่อไม่ได้ โอ้โหดูพอยของเพื่อนคนนี้ โคตรเยอะ มีการที่กากที่สุดมาก โอ้โหนี่กากที่สุดเลย เฮ้ยแต่เขา มีอันนี้นะ คนนี้โอ้โคตรรวยเขาเป็นโคตรรวย โอเค ไหนดูสิ เร็ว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 โอ้ อย่าเบียดดิ
เออ เออ จะบอกว่านี่เป็นวันแรกนะที่เรากินส้ม ใช่วันแรกวันแรกที่เรา กินดู กินแล้ว อย่าชนดิ เออ
จะหมดละ
เออ ไม่มีแรง
อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ
อะไรของเล่นอะไรครับพ่อ
ไม่แบ่งเลย
เฮ้ย เฮ้ยเลยพ่อ
เกม finish เกมจบแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย